พามาที่ปทุมมามนต์เสน่ห์แห่งพืชสวนโลกกันค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีผนึกกำลังจัดงาน Field Day ถ่ายทอดเทคโนโลยีไม้ดอกปทุมมาตลอดจนห่วงโซ่การผลิตหนุนเกษตรกรไทยก้าวสู่ตลาดโลกอย่างยั่งยืนพร้อมต้อนรับมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาท่องเที่ยวบ้านตาดมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนายราชันซุ่นหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีไม้ดอกปทุมมา ตลอดห่วงโซ่การผลิตภายใต้แนวคิดปทุมมามนต์เสน่ห์แห่งพืชสวนโลก
ภายในงานค่ะจัดให้มีกิจกรรมหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดง สายพันธุ์ปทุมมากระเจียวกว่า แปดสิบ สายพันธุ์นะคะเสวนาวิชาการโอกาสและศักยภาพการขับเคลื่อนไม้ดอกปทุมมาของประเทศไทยค่ะนิทรรศการเทคโนโลยีตลอดห่วงโซ่การผลิตการอบรมเชิงปฏิบัติการการทำเวิร์กช็อปนะคะเพิ่มมูลค่าและก็แปรรูปปทุมมาและกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนเกษตร Agri Green Tourism ค่ะ
ปทุมมาหรือว่าสยามทิวลิปค่ะเป็นราชินีแห่งป่าฝนเป็นไม้ดอกเมืองร้อนที่มีศักยภาพสูงของประเทศไทยรูปทรงและใบประดับที่มีสีสันหลากหลายมีลักษณะเด่นลักษณะเด่นนะคะก็คือออกดอกและเก็บเกี่ยวได้ในช่วงฤดูฝนทำให้เกษตรกรมีผลผลิตไม้ดอกจำหน่ายสร้างรายได้เพิ่มเติมจากฤดูหนาวสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งเป็นไม้ตัดดอกไม้กระถางไม้ประดับภูมิทัศน์สร้างแลนด์มาร์คเสริมการท่องเที่ยวและการจำหน่ายหัวพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์ปลอดโรครวมถึงการแปรรูปเพิ่มมูลค่าโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลค่าการส่งออกปทุมมาประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ค่ะการจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนสำคัญที่จะสร้างเสริมสร้างศักยภาพให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการนะคะอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาไม้ดอกปทุมมาอย่างเป็นระบบโดยเน้นการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ระบบการจัดการทรัพยากรพันธุกรรมนะคะ การอนุรักษ์และก็การใช้ประโยชน์ในความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทย การถ่ายทอดเทคโนโลยี การเพิ่มประสิทธิภาพผลิต และก็การจัดการสู่เกษตรกร การเพิ่มมูลค่า การสร้างเครือข่ายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็การเชื่อมโยงตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมไม้ดอกของประเทศไทยสู่มาตรฐานสากล สร้างอาชีพทางเลือกที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรในระยะยาวค่ะ
ที่เขาบอกว่าปทุมมาเป็นราชินีแห่งป่าฝนนั่นเองค่ะ
ค่ะ